อุบัติเหตุการดื่มแล้วขับเนี่ยสูงมากในประเทศไทยก็คืออันดับสามของโลกเลย ซึ่งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการดื่มแล้วขับอะค่ะพอเราเห็นปัญหาตรงนี้เนี่ยนะคะเราก็เลยคิดว่ามีธุรกิจอะไรไหมที่จะสร้างขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถช่วยแก้ปัญหาสังคมได้ด้วยในเวลาเดียวกัน เราก็เลยตัดสินใจทำเป็นธุรกิจขึ้นมา เพื่อที่จะตอบโจทย์ pain ตรงเนี้ยที่มันไม่เคยมีคนแก้มาก่อน นี่ก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจที่ชื่อว่า U Drink I Drive นะคะ เพื่อที่จะส่งคนขับรถมืออาชีพไปขับรถแทนคนที่ดื่มแล้วขับกลับไม่ไหว เพื่อที่เราจะได้ส่งเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยอะค่ะ คือ startup ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เหมือนแบบไม่เคยมีมาก่อน หรืออาจจะเป็นการแก้ปัญหาด้วยการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาด้วยมุมมองใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนแรกๆ คือคนที่เขาไม่รู้จักเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ get ไม่ตาม แต่มันก็คือหน้าที่ของเราที่จะพิสูจน์ให้เขาเห็น จะทำยังไงให้เขาเปิดใจมาใช้บริการแบบนี้ หลายๆ startup เนี่ยก็อาจจะเกิดจากการเเห็น pain ในสังคม แล้วก็แก้ไข pain ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแค่เจอ pain แล้วก็แก้มันน่ะมันไม่พอเพียงกับการที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการลงมือทำแล้วก็ทำให้แผนของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จจริงๆ ทุกอย่างที่เราดีไซน์ขึ้นมา มันเกิดจากการที่เรารับฟังลูกค้า มันเกิดจากการทำ เอ บี testing ก็คือการลองผิดลองถูกแหละ ลองทำดู เอ้ยทำแล้วได้ feedback มา แล้วก็รีบเอามาปรับ อันไหนที่ดีก็เอามาใช้ อันไหนที่ไม่ดี เราก็แบบปรับปรุงไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เราจะได้ feedback ที่ดีที่สุด ถ้ามันดีจริง แน่นอน มันแก้ปัญหาจริงๆ มันมี benefit มีประโยชน์อะไรกับสังคมจริงๆ สุดท้ายก็ต้องเป็นที่ยอมรับแล้วก็พิสูจน์ได้ค่ะ วันนี้ U Drink I Drive ยังเป็นบริษัทเล็กๆ แต่ในอนาคตเนี่ยด้วยความตั้งใจของจีแล้วกับองค์กรต่างๆที่เราทำงานร่วมด้วยเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วก็ในสิ่งที่ทุกคนช่วยกันมันเกิดขึ้นได้ การดื่มแล้วขับมันก็จะเป็นศูนย์จริงๆค่ะ